เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Empire of the ใต้ดิน เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อสู้กันในสงครามมดต่อนะครับ และวันนี้ภารกิจมีอยู่ว่าเขาจะให้เรานั้นรับบทบาทเป็นมดไม้ มีภารกิจในการสร้างรังสร้างกองทัพมดขึ้นมา ถามว่าสร้างเพื่ออะไร สร้างเพื่อให้เราเนี่ยไปต่อกรกับสิ่งมีชีวิตรอบนอกรังเรานะครับ จำพวกนี้เลย นี่ แมงปีกแข็งแบบนี้นะครับ ไม่พอครับมีฝูงใหญ่ตรงนี้ด้วย แล้วก็นี่อยู่กันเป็นกระจุกเลยครับ ปูเสฉวนแมงปีกแข็งแมงมุม ด้านบนก็เป็นแมงมุมหมาป่าอีกนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าศัตรูส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแมงมุมปูเสฉวน และเอ่อแมงปีกแข็งนะครับ ที่น่ากลัวสุดเลยคือพวกแก๊งด้วงเสือเนี่ยเหมือนจะเยอะกว่าปกตินะฮะว่าไหมเอาละและเงื่อนไขภารกิจในวันนี้เนี่ยเราจะต้องฆ่าพวกเขาทั้งหมด แปดสิบ ตัวด้วยกันนะครับ ไม่พอพันธมิตรมดเรานะครับ ก็ต้องรอดด้วย นี่คือรังของพันธมิตรมดเราครับ อยู่ตรงนี้เลย สาม ทางเข้า และนี่คือภายในรังของเขานะครับ ตอนนี้เพิ่งสร้างโซนกักเก็บอาหารเสร็จแล้วก็อัปเกรดไปด้วย ซากดักแด้ ซากหนอนตึมเลยฮะ ไม่พอครับ ตอนนี้ราชินีกำลังสั่งมดงานขยายรังอยู่นะฮะ เราก็ต้องสร้างรังเราบ้างดีกว่า อย่ารอช้าไป เราจะเริ่มจากการขยายรังก่อนแล้วกันนะครับ รอบข้างราชินีแบบนี้เราจะไปกันแบบไวๆแล้วกันนะครับ เพื่อให้ทันพันธมิตรมด เราจะแบ่งโซนสร้างเป็นสี่โซนด้วยกัน โซนแรกก็คือโซนสำหรับกักเก็บอาหาร โซนต่อมา โซนสำหรับสร้างมดงานแค่นี้พอแล้ว โซนสามครับ โซนสำหรับสร้างมดต่อสู้ระยะประชิด โซนสี่ของเรานั้นจะเป็นโซนสำหรับสร้างมดต่อสู้ระยะไกลนะครับ หรือว่ามดยิงสารพิษออกจากตูดนั่นเอง โอ้พระเจ้าจุดนี้เราเจอหนอนซะแล้วอาหารมื้อแรกของเราครับ มันคือหนอนนั่นเอง <laughs> หนอนนี่ให้โปรตีนมากกว่าเนื้อวัวใช่ไหม แบกิวได้กล่าวไว้ แน่นอนครับ เราต้องกินพวกเขา และตอนนี้อาณาจักรเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว จากตอนแรกไม่มีอะไรเลย <laughs> ตอนนี้เริ่มมานะครับ อาหารเริ่มต้น เจ็ดสิบ เท่านั้น เดี๋ยวสร้างเสริมต่อจากจุดหนอนนี่ให้ขึ้นมาเป็นสักร้อยกว่าๆก็แล้วกันนะครับ วางพื้นที่เสร็จแล้ว รอก่อนนะ เดี๋ยวจะมาต่อเติมเติมเต็มให้ให้มันไม่มีช่องว่างนะครับเนี่ย ยังว่างอยู่เลยอะ อาหารจุดนี้ หนึ่งร้อยและหนึ่งร้อยสิบนะครับ ไปเอาหนอนมา หมดงานหมายเลขหนึ่ง ไปเก็บเกี่ยวหนอนหน่อย เอาหนอนเนี่ยป้อนให้กับราชินี และพื้นที่กักเก็บผลงานของเรานะฮะ ต่อไปครับสร้างมดงานเพิ่มอีกสัก สามตัว แต้มเหลือๆเราจะไปสร้างต่อเป็นมดนักรบ สักสองตัวครับ เหลืออีกไหมหนอน หนอนเหลือแค่สองตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวขุดต่อขึ้นด้านบนซิ จะไปเจอกับอะไรเอ่ย อาหารเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดนี่เราจะไปสร้างเป็นมดต่อสู้ระยะไกลครับก็คือยิงสารพิษนั่นแหละหนึ่งตัว อาหารหกสิบเลยครับได้หนึ่งตัวเป็นสองตัวอู้ดักแด้เขาข้างบนโอ้ยแจ๋ว อาหารหาง่ายอีกแล้วนะครับสุดยอด ไปพวกเรา ไปเก็บเกี่ยวอาหารเข้ารังหน่อยแต่ก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องสร้างไข่มดเพิ่มก่อนจะได้มีความคึกคืนขึ้นในใต้ดินของเรานะครับตอนนี้มันดูเงียบเหงาไปหน่อย จับตาดูพวกไข่เหล่านี้ดูพวกเขาเจริญเติบโตครับผม มาแล้วมดของเราโป๊ะโป๊ะโป๊ะสิโป๊ะสิ โป๊ะเรียบร้อยโป๊ะแบบนี้เสร็จแล้วกองหนึ่งรวมตัวไปเหมาเอาดักแด้กลับมาป้อนให้กับราชินีหน่อยและเราก็จะไปขุดพื้นที่ทางขวามือครับเพื่อเข้าถึงสวนอาหารใหม่ๆนั่นเองเนี่ยเอ่อแล้วเราก็จะแบ่งมดนะครับกองสองคือมดนักรบมดทหารกองหนึ่งคือมดงานไปแบบนี้น่าจะง่ายต่อการควบคุมแล้วก็หยิบจับใช้พวกเขานะมดทหาร มาหน่อยมาช่วยขนอาหารหน่อยต้องการแรงงานเพิ่มอย่างหนักๆเลยเนี่ย ทหารเรามีสองสองอีกสองตัวยังไม่เกิดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสี่ยังไม่ครบหกนะเจอแมงก้นกระดกเข้าแล้ว และมันต้องตายเรียบร้อยฮะ กลายเป็นเหยื่อของเราไปมาเก็บซากดักแด้ด่วนๆจุดต่อไปครับเราจะขุดขึ้นไปอีกนะบนนี้เลย ดูซิว่าจะไปเจอกับอะไรนะครับแจ็คพอตครับมาเจอกับอะไรเนี่ยก้นกระดกอีกแล้วเหรอ ไอ้บ้าพวกนี้ ไม่จบไม่สิ้นสินะ มันมาหาเราแล้วฮะ บอกเลยว่าไม่ขนามือข้าหรอก เพราะข้าลุมเองยังไงล่ะ <laughs> ตายซะ ไปเอาอาหารพวกเราเร็วๆข่าวด่วนข่าวร้ายพันธมิตรแจ้งว่าจะมีศัตรูมาโจมตีเราให้เราเต็มการป้องกันด้วงเสือสามตัวกันเหรอโอ้ไม่นะ มันมาเจอเฉยเลยอะ ทำเป็นซ่า กัดมดเราตายไปตั้งหลายตัวแล้ววะเนี่ย เก่งเหมือนกันนี่วะ แต่ก็ตายไปหนึ่งตัวเลยครับและก็ตายหมดเลยสามตัวโอ้โห แถวบ้านเรียกว่าอาละวาดครับแต่ตัวเองเนี่ยก็เป็นเหยื่อซะเองเหมือนกันด้วย เก็บเกี่ยวอาหารไปพวกเราแล้วก็มาสร้างกองทัพมดอย่างต่อเนื่อง สร้างเยอะๆเข้าไว้ ยิ่งเยอะยิ่งคึกครื้นครับตอนนี้ เอาละ จุดนี้หมดแล้วใช่ไหม เราจะไปต่อเฮ้ย พันธมิตรมด request เข้ามาตรงจุดนี้เหรออ๋อเขาจะมาเก็บดักแด้เก่าครับงั้นเราไม่ไปด้วยหรอกแต่เราจะมาสร้างกองทัพมดเพิ่มยังไงล่ะสองตัวครับกับมดต่อสู้ระยะประชิดแล้วก็แต้มเหลือเนี่ยเอาไปจิ้มสร้างเป็นมดต่อสู้ระยะไกลดีกว่ายิงสารพิษออกจากตูดหนึ่งตัวโอ้โหหมดเลยฮะเดี๋ยวมาเช็คตรงจุดนี้ซิว่ามันคืออะไรกันแน่นะโอ้โห ก้นกระดกแบบใหญ่ ใหญ่ยักษ์มาก มันต้องตาย ยิงเยี่ยวใส่มันเออชนะครับ แล้วก็เหมือนว่าเมื่อกี้นี้พันธมิตรเนี่ยต้องการความช่วยเหลือให้เราไปต่อสู้ยังจุดนี้กับปูเสฉวนเหรอเนี่ย เฮ้ย พันธมิตรแล้วมันส่งกองทัพมาแล้วนะครับ เอาว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่พร้อมขอสร้างกองทัพมดเพิ่มก่อน ยังไม่ค่อยพร้อมเลยจุดนี้อาหารยังเหลือเฟืออยู่เลยนะครับงั้นมดงานหมายเลขหนึ่งไปเก็บเกี่ยวอาหารหน่อย มดนักรบครับต้องไปต่อสู้กับกองทัพพันธมิตรซึ่งตอนนี้กำลังปะทะเดือดอยู่เลย ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันมาแล้ว มาช้าแต่ก็มานะ พันธมิตรเราตายกันเกลื่อนเลย ไม่นะ แต่ข้ามาช่วยแล้ว โอ้โหความหล่อของสีเราเราดำแดงนะครับแต่เพื่อนเรานี่มันดำเหลืองใช่ไหม ผมจะไหวไหมเนี่ย พันธมิตรเราตายหมดแล้วด้วยนะครับเรามาช้าไปหน่อยอะ แต่ก็ดีกว่าไม่มาใช่ไหมล่ะ แตกไปหนึ่งแตกสองสามไหม แตกสามครับเจียมโอ้โห มาต่อให้จบอีกสองนี่หว่านึกว่าหนึ่งมันซ่อนอยู่หนึ่งเนี่ย อีกสองตัวครับ แล้วเพื่อนเรานี่สบายใจมากอ่ะมันเอาอาหารไปหมดแล้วอ่ะโอ้โหแล้วผมมาสู้คนเดียว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ศึกนี้เราชนะนะครับแม้ต้องสูญเสียแต่ได้รบร่วมกับพันธมิตรเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากเลยครับสร้างกองทัพมดอย่างต่อเนื่องนะเรา ปูเสฉวนจงเป็นของข้า เจ้าอย่าแย่งนะข้าอุตส่าห์มาช่วยเจ้ารบเนี่ยแบ่งให้ข้าบ้างก็ยังดี ข้าขอกินหน่อย <laughs> ข้าหิวโหยซะเหลือเกินตอนนี้ เวลาผ่านไปไม่นานครับตอนนี้กองทัพพันธมิตรเนี่ยสั่งให้ผมนั้นมาช่วยต่อสู้กับพวก <laughs> เนี่ยด้วงเสือพวกเนี้ยแล้วก็ชนะด้วยนะครับในเวลาอันสั้นเราชนะเพราะว่าเรามีเยอะนะฮะ เอาอาหารกลับก่อนแล้วกัน มัน request ปุ๊บมันบุกเลยดีนะผมกำลังเดินเตะๆเล่นอยู่ตรงจุดนี้พอดีนะครับก็เลยมาหาพวกเขา เพิ่งชนะปูเสฉวนมาไม่นานครับมันก็สั่งบุกต่อเลยเดี๋ยวเราเอาอาหารกลับไป แป๊บเดียว <laughs> เราก็เหมากันกลับจะหมดบ้านแล้วยังไงเนี่ยสร้างที่กักเก็บเพิ่มไปดีกว่า จะได้กักเก็บกันได้เยอะนะแล้วก็ตอนนี้ สร้างกองทัพเพิ่มไหมยังดีกว่าเดี๋ยวขอสร้างมดงานไปก่อนก็แล้วกันเนี่ยอาหารวาง ทันท่วงทีไว้เฮ้ย แจ๋ว limit เต็ม สองร้อยเจ็ดสิบ อัปเกรดต่อสิพวกรออะไร ตอนนี้เขา request จุดใหม่ครับก็คือมาโจมตีปูเสฉวนนะพอดีเลย เอาละพวกเราตามมา เขาเคลื่อนย้ายกันแล้ว เราก็ต้องเคลื่อนย้ายตามเข้าไปสู้ศึก ไม่รู้จะจบยังไงนะแต่เรามากันเยอะแล้วอ่ะ ก็ต้องสานต่อให้จบครับศึกนี้ เฮ้ยแต่รอบนี้มันแข็งแกร่งอยู่นะเนี่ย ว่าไหม แข็งอยู่นี่หว่า ความเยอะเราจะเป็นประโยชน์หรือเปล่าวะสู้ต่อไป กองทัพพันธมิตรเอ๋ย และเรา ก็เป็นฝ่ายได้รับซึ่ง ชัยชนะเยี่ยม <laughs> สุดโต่งฮะ ศึกนี้ อย่างที่บอกไปแม้ต้องสูญเสีย แต่การสูญเสียนี้ ยอมรับได้ <laughs> กะกวมในการพูดหน่อยแต่ก็จะยอมรับได้แล้วกันนะโอเคเหมาอาหารกลับบ้านไปนะพวกเรา <laughs> แจ๋วเอาเลยครับเดี๋ยวอาหารชุดนี้มาเนี่ยจะสร้างมดต่อแล้วกันนะครับเป็น มดนักสู้สามตัวแล้วก็มดยิงสารพิษอีกสามตัวแล้วกันนะ เอามาป้อนมาวางกันไว้ ปูเสฉวนนี่ให้เนื้อเยอะพอสมควรนะครับแต่รู้สึกว่าพันธมิตรผมนี่มันจะได้อาหารใกล้กว่าไง มันอยู่ใกล้นะครับมันก็เลยได้เยอะกว่าเรา เสียใจโอ้โห อดเลยครับเดี๋ยวเหมือนเดิมครับก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วนอกจากการรอ request ของเพื่อนๆนะครับเราก็รอต่อไป สร้างก็พอแล้วครับเหลืออาหารไว้เผื่อในการฟักไข่เกิดใหม่ด้วยรอสักครู่กับศึกครั้งต่อไประหว่างที่ผมกำลังขุดมาตรงจุดนี้เนี่ยปรากฏว่าพันธมิตรมดเราครับมันมาสู้กับพวกแมงฉกจุดนี้คุณผู้ชม มัน request มาแล้วซึ่งผมก็ต้องตามไปรบด้วย แล้วก็ที่บ้านเราเนี่ยเดี๋ยวจะให้มดงานเราทั้งหมดนะฮะมาเอาอาหารตรงจุดนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ส่งกองทัพมดเราครับไปต่อสู้บริเวณจุดนี้ ช่วยเหลือกองทัพพันธมิตรก่อน โอ้โหเราอ้อมอย่างไกลเลยเหรอ อ้อมไกลไปเปล่า โอเคครับแมงฉกจุดนี้เสร็จพันธมิตรเราหมดแน่นอน นั่นไงเห็นปะ เรามาช้าอีกแล้ว ข้าเดินไกลขอโทษนะ เอาเลยครับงั้นชดเชยเลย ชดเชยด้วยการต่อสู้กับไอ้พวกนี้เน่เน่เลย แวะหน่อยแวะหน่อย สู้มัน ประจันบาน ไม่รู้ว่าพันธมิตรที่เดินผ่านไปผ่านมาจะแวะเข้าช่วยหรือเปล่านะครับแต่ผมต้องลองดูก่อนนะว่าจะไหวไหม แต่เหมือน เพื่อนเราไม่มองเลยฮะ กลายเป็นผมเนี่ยสู้คนเดียวเลยมันตายสองตัวครับเยี่ยมมาก เฮ้ย รังเราครับมีปัญหาแล้วคุณผู้ชม ไอ้พวกนี้ <laughs> มันย้อนมาที่รังเราอะ โธ่ แล้วจะกลับมาป้องกันอาณาจักรทันหรือเปล่าวะเนี่ย คาดว่า น่าจะทันอยู่นะ กองทัพใหญ่อยู่นี่ด้วย ที่เหลือก็พวกปะปายนะครับ อึดหน่อยแข็งใจไว้ โดนลุกลานเข้าแล้ว พันธมิตรมดผมนะครับกำลังมีปัญหาอยู่กับตรงจุดนี้ กองทัพข้ากลับมาแล้วโว้ย ดีนะเดินมาทัน โอเค ชนะไปครับอีกหนึ่งศึกนี้ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรารอ request ของเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนเราเนี่ยจะ request จุดไหนระหว่างนี้ก็กักเก็บกักกิน <laughs> ไอ้พวกนี้ไปยาวๆก่อนแล้วกันคุณผู้ชมระหว่างที่พันธมิตรกำลังง่วนกับการจัดการไอ้พวกแมงดินนะครับเราจะส่งมดเรามาต่อกรกับแมงมุมกัน แมงมุมหมาป่า แตกหนึ่ง และแตกสองครับ เราเริ่มเก่งแล้วที่เก่งเนี่ยไม่ใช่อะไรเราเราเยอะ <laughs> ใช่เราเยอะมากพันธมิตร request ใหม่เข้าจุดนี้ซึ่ง มันช้าไปแล้วคือข้าเนี่ยมาสังหารบางส่วนไปแล้วไงเอ็งเพิ่ง request มาไอ้บ้าเอ้ย นี่เลยฮะการสื่อสารไม่ค่อยลงตัวแล้วเลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเอาอาหารกลับอาณาจักรก่อนแล้วก็จะไปจุดต่อไปครับจุดต่อไปเนี่ยจะไปไหน อยากจะลองกับพวกนี้นะแต่มันใหญ่เกินไปครับต้องหาที่มันอ่อนกว่านี้ก่อนก็คือปูเสฉวนไปก่อนฮะ ปูเสฉวนแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ว่าจะไปจุดไหน ระหว่างนี้ครับสร้างกองทัพเพิ่ม นี่เลยแน่นๆลังไปเลย เอาให้เยอะเข้าไว้อาหารสำรองที่จะมาใหม่เนี่ยเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะไม่มีตอนนี้สัมผัสได้ถึงความพร้อมของกองทัพเดี๋ยวเราไปรวมทัพหน้าทางสู้กับปูเสฉวนด้านล่างกันดีกว่าคุณผู้ชมฮะเราเจอศึกครับ ผมเอาทหารลงมาเนี่ยเตรียมจะไปบุกปูเสฉวนแต่ปรากฏว่าแมงมุมพวกนี้มันพุ่งออกมาหาเราก่อนเลยอะ เฉยเลย และมันก็ตายครับตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยใช่ มันพุ่งออกมาจากจุดตรงเนี้ยคุณผู้ชม แบบมาปรื๊ดอย่างไวเลยนะ แต่เราก็สามารถสังหารมันได้ครับแล้วก็เอาอาหารกลับลังเลย <laughs> ยิ่งมีอาหารอาณาจักรก็ยิ่งเติบโตครับผม <laughs> ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยครับตอนนี้กองทัพพันธมิตรเนี่ยก็สั่งให้เรานั้นมาโจมตีปูเสฉวนยักษ์สามตัวนี้กันแล้วซึ่งผมเนี่ยก็ตอบสนองทันควันครับส่งกองทัพมาประจันบานเรียบร้อยเพราะเราอยู่ใกล้พอดีเลย สู้สมรภูมิและความรุ่งโรจน์ของกองทัพพันธมิตรสู้มัน รู้สึกอยากรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพพันธมิตรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก้อนเหลืองมาเลยฮะแห่กันมาพึบรับเลยโอ้โห ในสมรภูมิเคียงบ่าเคียงไหล่กัน โอ้โหก็ easy อีกแล้วอะฮะ จังหวะนี้ไม่มีใครสามารถหยุดอาณาจักรมดเปอร์เซียอยู่แล้ว <laughs> มดเปอร์เซียว่ะอาหารเต็มห้าร้อยแปดสิบอะเนี่ยเดี๋ยวอัปเกรดดีกว่า เอาให้แน่นๆไปเลย พันธมิตร request ครับเข้าโจมตีจุดนี้แล้วคุณผู้ชมในแผนที่เห็นไหมแวบๆเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห อาณาจักรมันเติบโตแข็งแกร่ง ต้องระบายคนออกใช่ไหมเนี่ย ราชินี <laughs> ดูดิ รังพี่แกแบบว่า พวกมดในรังนี่มีอย่างน้อยเลยนะ ก็เหมือนเราเลยครับเผลอเราเนี่ย น้อยกว่าเขาอีกนะเนี่ย <laughs> เอา สู้ตรงจุดนี้ครับ สงครามเริ่มขึ้นแล้ว รวมพลังมดต่อกรกับสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากเรา อืม กัดเจ็บกัดสตันหมูด้วย แต่ก็ตายหมดฮะ อย่าที่อาจสู้พลังของมดนะ <laughs> มดแข็งแกร่งกว่าเยอะ รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายฮะ นี่คือที่มา สามัคคีคือพลังจริงนะเกมเนี้ย เดี๋ยวเอาอาหารก่อนครับ แล้วก็จะไปปิดฉากแล้ว และแล้วครับ จุดนี้พันธมิตรเราก็ request แล้วเข้าโจมตี เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่มีพวกแมงน่ากลัวเนี่ย อยู่ตรงจุดนี้กันแบบเยอะๆ เอาเลยฮะ มันเริ่มขึ้นแล้วสินะ ไปกับกองทัพพันธมิตรครับ เพื่อความรุ่งโรจน์ของมดอย่างเรา จู่โจม วันนี้เราเป็นผู้ล่าเว้ย เราจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร เข้าใจไว้ไส้พวกแมงมุมเอ้ย ต้องตาย สยบแด่แทบเท้าข้า ยิงอัดรัวๆเหลือสี่เหรอเหลือสี่นี่คิดว่าไอเนี่ยหนึ่งและ เดี๋ยวก็คงจะเป็นพวกในรังเราเหรอมั้งเราต้องหาให้เจอครับนี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วอันนี้สามตัวครับ โธ่นึกว่าเก่งอะไรที่ไหนได้ แมงกะจ้อย พวกแมงกะจ้อยพวกนี้นี่มันยังไงวะฮะ เจอยิงอัดใส่หน่อยเป็นไง เหลือสุดท้ายครับแมงฉกมันมาแล้วครับนี่ไง มันฉกแล้ว มันต้องตาย ฉกไม่สนสี่สนแปดแบบนี้ต้องตายฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ <laughs> เป็นไงคุณผู้ชม แมตช์นี้ของเราครับกับ Extra Level ด่านที่สองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็นี่คือสงครามของ Wood Ant นะครับมดไม้หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ชัยชนะแด่ฟอร์มิก้าลูฟาฟอร์มิก้าลูฟาก็คือสายพันธุ์มดนะครับผมชนะแล้วนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับยังไงก็ได้ชอบในเกมมดเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมมดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม